สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีแนวทางลาวพัฒนานะคะ 4 คู่เน้นของวันที่ 13 มาแบ่งปันนะคะ ตัวเลขก็มีเข้ามีหลุดนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ เข้าตัวเด่นวิ่งรูดนะคะ ให้เด่น1เด่น5วิ่งรูดนะคะ มา5นะคะ ใครที่นำ5ไปวิ่งไปรูดยินดีด้วยนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดเนาะ สายเจาะหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าต้องกลับขอโทษขออภัยนะคะ มาตามกันต่อนะคะสำหรับแนวทางลาวพัฒนา4คู่เน้นวัดใจนะคะของวันที่ 13 นะคะ ลาวพัฒนานะคะ4คู่เน้นนะคะ เดี๋ยวแอดเขียน3ตัวให้1ชุดนะคะ เขียนชุด3ตัวให้นะคะ พี่น้องจะ2ชุดนะคะ ชื่นชอบค่อยตามเด้อสำหรับตัวเด่นนะคะ ให้เด่น9เด่น3นะคะ ระวัง9กับ6เป็น6ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋าชุดเน้นเราเน้นให้53 59 93 91นะคะ59 เอ้ย53 59 93 91นะคะ พี่น้องจ๋า3ชุดนี้กลับหัวด้วยนะคะสำหรับใครที่มีทุนเนาะ หรือว่าใครชอบในชุดกันนะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ เลขน้องนิปุณนะคะ พี่น้องจ๋า3 4และ10นะคะ3 4และ10เนาะใครชอบค่อยตามเด้อเลขน้องนิปุณเนาะไม่เกี่ยวกับเลขสูตรนะคะ เน้นให้4ชุดนะคะ53 59 93 91นะคะ ใครที่ไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้ก็ลองพิจารณาตัวเลขในตารางไปเป็นแนวทางได้นะคะ ระวัง6กับหัวเป็น9นะคะ ก็จะมี1 5 9 8 3นะคะ แอดกลับหัวให้เป็น6นะคะ พี่น้องจ๋าขอเพิ่มอีก1ชุดนะคะ อีก1ตัวเนาะ อันนี้มันจะตัวเดียวกันนะคะพี่น้องจ๋ากลับหัวด้วยเด้อ ยังไงก็หยิบจับตัวไหนไปเป็นแนวทางก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเฮงๆปังๆนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า